กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมใหม่ Idle มาแล้วงานดี store นอกนะทั้ง iOS และ Android นะก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมา Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Solo Cabal PUBG Free Fire RoV โปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact นะอีกเยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยสำหรับกันดั้มนะรับเติมทุกแพ็คตู้ใหม่มาแล้วนะใครยังไม่ได้ก็เติมแพ็คใหญ่ได้เลยนะลดเหลือ 1,600 เองนะผมยังถูกเลย หรือว่าเล่นเกมอะไรอยู่ไปดูที่เพจหลักนะแล้วก็เว็บไซต์หลักได้ว่ามีเกมอะไรบ้างหรือสอบถามแอดมินว่าเกมนี้ผมรับเล่นอยู่รับเติมไหมนะประมาณนี้แล้วก็โปรโมชั่นเกมบอลมีทุกวัน นะแล้วอันนี้ก็โปรโมชั่นของ COA Crystal of Land นะ ตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะปลอดภัย 100% แน่นอน ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม มาดูตัวเกมตัวนี้นะน่าสนใจมาก น่ารักนะเลือกตัวละครได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ ดูฉาก นะมีการเคลื่อนไหวต้นไม้ ฟ้าแลบด้านหลังนะฮะ เนี่ยน่าเล่นมากเกมนี้ผมบอกให้ นี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับผม ปลุกอัศวินเทพนกมา ผมเอานี้ดีกว่า อ้าว เลือกไม่ได้ครับต้องเอาอันนี้ ประมาณนี้ ห้ามเลือกนะฮะ อ๋อต้องวาดด้วยครับต้องวาดด้วย นี่ต้องวาดสวยๆมันไม่ออกมา <laughs> ต้องวาดสวยๆครับไม่งั้นงอนไม่ยอมออกนะ โอเคมาแล้วครับหนึ่งตัวแรกของเรา นี่เดินได้อย่างนี้เลยนะ มือถือเล่นง่ายสะดวก ทันใจท่านแน่นอนนะ เฮ้ย ออกมาแล้ว นี่ฮะได้บูแล้วน่าเล่นนะน่ารักด้วย นี่มาช่วยครับ แปลงร่างเปียงเนี่ยไปโอ้โห skill โหดจัดครับนก นี่มาเป็นฝูงเลยครับ เกียร์หมาวิ่งสิครับรออะไรฮะเยอะขนาดนี้ดูดิ ไปนะทะลุมิติไปแล้วนะประตูโดเรมอน นี่อันนี้ไม่ยอมถอยครับเฮ้ย ตัวนี้เก่งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไปถอยเถอะลูก หมดแรงฮะไปนะผม เฮ้ยทำดีนะ เกิดในเรื่องนำนี้เอาเรื่องเลยนะ ถือว่าทำสวยอยู่นะ อ่ะมาถึงตรงนี้ นี่กด ตามนี้เลยครับใครชอบแนวเก็บเวล ภาพสวยๆไม่ควรพลาด นี่อัพตามนี้เลยนะ นี่ quest เสร็จแล้วนะ แล้วก็แอบอัพไปด้วยนะนี่ แอบอัพตรงนี้ไปด้วยนะ อันนี้ก็อัพไป10เลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา นี่กดปุ่มกากบาทออกได้ครับแล้วก็ทำ quest อัปเกรดนะใช้ได้ปึ้งนะ ก็ถือว่า ภาพสวยเอาเรื่องอยู่นะ ก็ปล่อยให้มันตีไปครับง่ายๆ ดูสัตว์เพลินๆอันนี้ก็เจอบอสเนี่ยแล้วก็ฉากมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบ เห็นไหมมันมีมิติครับไม่น่าเบื่อนะแล้วภาพสวย อันนี้ จากพายุด้านหลังก็เป็น ฉากน้ำนะสวยดีนะนี่ อันนี้อัพ สัตว์มาเพิ่มนะเพื่อนเราหรือเปล่า อ๋อจัดตำแหน่งนะ นะ เรามีสัตว์ขี่ด้วยนะเนี่ย กดตรงนี้ออโต้นะฮะ ไปเยี่ยงทำไม่ตาย นี่ฮะ ตอนนี้ยังไม่คูณ2นะ ต้อง2-15ครับต้องจบ2-15ถึงจะคูณ2เปิดกล่องนะครับผมน่าจะเป็นกล่อง อะไรวะเนี่ย อ๋อสัตว์เนี่ย ผู้ช่วยเนี่ย อันนี้เหมือนตัวโปเกมอนเลย <laughs> คือ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะ อันนี้ต้องอัพตัวหลักก่อนนะฮะ ตัวรองถึงจะได้นะฮะ นี่ ครับตามนี้เลย นี่แล้วก็ไปสู้ครับผม ผมว่านกแม่งเก่งกว่านะ แต่ว่าไอ้กระดูกก็เป็นตัวม่วงเหมือนกัน ใช้ไปก่อนครับนี่ skill นะฮะ อัพของอันนี้จะเป็นแบบแจกเพชรเนาะ เกมแนวนี้ต้องดูโฆษณานะใครชอบ idle นี่ฮะบอสเปลี่ยน บอสดีให้เปลี่ยนได้นี่ นี่ฮะ รูดมือถือมือเดียวได้นะฮะ ผมไม่ได้ใช้มือถือผมยังรูดได้เลยมันหลบ skill นะครับผม ถือว่ามีลูกเล่นนะ นี่ฮะ กระดูกคู่กู้โลกเหลือนกโป้งเดียวหาย เหมือนจะมีอะไรมาเพิ่ม อ๋อหลบ skill นะมันสอนให้หลบ skill จัดตำแหน่งให้หลบ skill ได้ด้วย อย่าไปยืนตรงๆนะให้หลบ เดี๋ยวเราก็เลื่อนอยู่ดีอ่ะนี่ฮะหลบอย่างนี้ ลูกเล่นลูกเล่นนะไม่ให้ยืนตีแบบน่าเบื่อ ต้องให้ไฟมันหมดก่อนนะผมลงมาไฟยังไม่หมด ตายเฉย ต้องให้ไฟมันหมดก่อนแล้วก็ค่อยลงมาตีนะ ไม่น่าเลยเรา ตายซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมเนี่ย เอ้าเด้งออกทำไมอ่ะ <laughs> โอ้กำลังเพลินเลย อ๋อมันให้เด้งเราไม่เอาเรา มันเด้งให้เด้งมาผูกบัญชีนะฮะ ผูกก็ได้ครับแต่ผมไม่ผูกนะฮะ ตกใจปราบบอสเสร็จเด้งเฉย ให้เรามาผูกบัญชี Gmail นะเราไม่ต้องผูกก็ได้ ถ้าจำได้นะถ้ากลัวหายก็ ผูก Gmail ดีกว่านะฮะ ตกใจหมดนะถือว่าทำดีนะ ลูกเล่นได้นะหลบ ปกติก็จะไม่หลบนะใช่ไหมจะตีอย่างเดียว บวกอย่างเดียวอ่ะ ตายช่างมันประมาณนั้น เอาละครับเจอบอสอีกแล้วนะ อัพ def นะนี่เขาสอน เราก็อัพไปนะสัก10อันนี้อัพได้ก็อัพครับผมปึ้งได้ของไป อันนี้ก็สัก10นะฮะ อันนี้ให้20อันนี้ก็ต้อง20ครับผม นี่แล้วก็กดตรงกากบาทนี้ลงไปพับจอนะฮะก็ลุยต่อนะฮะ 1-5 นะครับผม เดี๋ยวกดคูณ2ก็ต้อง2-15นะครับประมาณนั้น นี่ถ้าเราพร้อมแล้วก็กดเจอบอสได้เลยเปี้ยงนะ สลิมคิงมาแล้ว ใส่ให้ยับ เฮ้ยลูดขึ้นครับผม ปั๊บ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 นะ โอเค รับไปนะนี้ ตอนนี้ก็มีเอฟเฟกต์มาอีกนะครับผม อันนี้ก็ระบวกไปนะครับผมพิเศษ tier 2นะ ATK นี่รับของตรงนี้ไปนะฮะ บอกให้ทำ tier 2 5/10แล้วก็ทำไปนะฮะ นะง่ายนะครับผมเล่นง่ายๆ ก็เล่นไปเรื่อยๆเพลินๆฉากก็ มีมิตินะครับไม่น่าเบื่อ อย่างนี้เลยสนุกสนุกเพลินๆ เล่นได้ไม่มีเบื่อก็เอาไปเล่นกันนะฮะสำหรับ เกมนี้นะครับผมแล้วก็ ที่ใส่ rune ก็อยู่แถวๆนี้แหละเอ้ยที่ใส่โค้ดนะฮะก็นี่ฮะโค้ด ใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวโค้ดผมจะแจกไว้ใต้คลิปนะตรงนี้ ประมาณนี้นะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม